สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Biz Connect นะครับ วันนี้อยู่กับผมวุฒินันท์นาฮิมนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันหนึ่งที่ Biz Connect เนี่ยนำเสนอเกี่ยวกับช่วงของเปิดหน้าจอ เปิดหน้าจอก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องของแวดวง IT รวมทั้งทางด้านโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องจับตาเป็นพิเศษก็คืออุตสาหกรรมโทรคมนาคม ตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้รู้กันไปนะครับว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นการเปิดให้บริการ 3G อย่างเป็นทางการ 3G ที่ว่าเนี่ยคือ 3G บนคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นของ AIS ส่วนวันนี้เมื่อตอน 10 โมงที่ผ่านมานี้เองผมก็มีโอกาสเดินทางไปด้วยนะครับ เป็นของ True Move H True Move H เนี่ยเขาก็ชูจุดเด่นที่บอกว่าเป็น 4G ด้วย แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นของ DTAC ที่จามจุรีสแควร์ DTAC เนี่ยเขา ให้บริการแบบว่าเปิดบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นสำนักงานใหญ่ของเขา เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับทางด้าน IT จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้ากับผมครับ คุณผู้ชมครับแล้วอย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้นะครับว่าเดี๋ยวเปิดหน้าจอวันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับว่า 3G และ 4G LTE ที่หลายคนยังสงสัยเหลือเกินนะครับว่า เรามีมือถืออยู่ในมือแล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นไหมที่จะต้องไปอัปเกรดเป็น 3G ใหม่ หรือว่า 4G LTE อย่างค่าย True นะครับที่เขาเปิดมาเป็นจุดเด่นจุดขาย เดี๋ยววันนี้เรามาลงลึกกันด้วยปัจจัยนี้และจะมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่รองรับความเร็วสปีดสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนะครับอย่างที่เราใช้กันอยู่นะครับพบกันในช่วงของเปิดหน้าจอครับ เปิดหน้าจอวันนี้นะครับก็ 3G วันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะก็หลายคนก็เริ่มลองใช้มาแล้วนะครับโดยเฉพาะค่าย AIS เนี่ยเปิดไปอย่างเป็นทางการ แต่ว่าก่อนที่เขาจะเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามีอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพวก iPhone ใช่ไหมครับ เพราะว่า iPhone เนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะให้บริการ 3G ดูเหมือนว่ามีความเสถียรมากกว่า รวมทั้งค่านิยมของคนบ้านเราที่ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีกำลังซื้อพวกอุปกรณ์มือถือค่อนข้างเยอะนะครับ แต่บางคนเขาก็บอกว่าเนี่ยอัปเกรด 3G ไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่าทำไมเรายังดาวน์โหลดไม่เหมือนกับที่เขาโฆษณาไว้เลย ตรงนี้เป็นราคาคุยหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้จะมาแนะนำว่า การที่เราจะนำ 3G บนคลื่นความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์มาใช้เนี่ยคุณผู้ชมลองตรวจสอบตามที่ผมว่าไปก่อนนี้นะครับ ก็คือ iPhone อย่างที่ว่าเนี่ยเป็นค่ายของ Apple อุปกรณ์เนี่ยคือ iPhone 3G เนี่ยคุณผู้ชมต้องตรวจสอบนะครับว่าดาวน์โหลดและอัปโหลดเท่าไหร่ อย่างที่เห็นนะครับ iPhone 3G ที่อยู่ในมือเนี่ยฮะเขาดาวน์โหลดหรือว่า speed สูงสุดที่การที่เราดึงข้อมูลจากบนหน้าเว็บเพจลงมาโหลดอยู่ที่มือถือเนี่ยจะอยู่ความเร็วสูงสุดคือ 3.6 เมกะบิต per sec 3 เมกหน่อยๆ นี่เองฮะ เป็นยอดดาวน์โหลด ส่วนอัปโหลดก็จะอยู่ที่ 384 กิโลบิต per sec 384 เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเทียบกันก็คือ เทียบหลักหน่วยก็คือเป็นหลักพันเลยก็ว่าได้นะครับ 384K นะครับส่วน iPhone 3GS iPhone 3GS ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ iPhone นั้นคลอดออกมาหลังจาก 3G นะครับ ความเร็วสูงสุดก็จะอยู่ที่ 7.2 เมกะบิต per sec ส่วนอัปโหลดเท่ากับ 3G เลยครับ ก็คือ 384 กิโลบิต per sec ครับ ถัดมาต่อมา iPhone เขาก็ออกตัวใหม่มาก็คือ iPhone 4 iPhone 4 หลายคนก็อาจจะยังใช้อยู่นะครับ นี่แหละครับคือความแตกต่างที่บอกเอาไว้นะว่ามีความแตกต่างกันยังไงทำไมราคาถึงสูงต่ำไม่เท่ากัน นี่เลยตรงนี้เลยมีความสำคัญแล้วครับ ดาวน์โหลดอยู่ที่ 7.2 เมกะบิต per sec ครับ อัปโหลดตัวนี้ถือว่าสูงนะครับ 5.76 เมกะบิต per sec นี่คือบนคลื่นความถี่เก่าและก็ความถี่ใหม่ด้วย แล้วก็ต่อมาครับก็คือ iPhone 4S iPhone 4S เนี่ยความเร็วในการดาวน์โหลดสูงสุดอยู่ที่ 14.4 เมกะบิตนะครับ อัปโหลดอยู่ที่ 5.76 เท่ากับ iPhone 4 เลย คราวนี้แหละครับตัวท็อปสุดของเจ้า iPhone 5 iPhone 5 เนี่ยเขาดาวน์โหลดได้ถึงสูงสุดคือ 42 เมกะบิต per sec 42 เนี่ยก็เท่ากับว่า ผู้ให้บริการ 3G ทั้ง 3 รายเนี่ยเขาให้บริการอยู่ที่อัตราดาวน์โหลดสูงสุดคือ 42 เมกะบิต per sec สำหรับประเทศไทยนะครับในการใช้งานอินเทอร์เน็ต ส่วนอัปโหลดก็จะอยู่ที่ 5.76 เมกะบิต per sec ครับ แล้วแน่นอนว่านี่คือทางด้านของสมาร์ทโฟนนะครับ ต่อมาครับ ใครที่ใช้ iPad ก็เช่นเดียวกัน หากคุณไม่ลองตรวจสอบ คุณก็จะไม่รู้เลยว่า iPad ที่คุณถืออยู่ในมือเนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตได้มากน้อยขนาดไหน นี่ครับมาดู iPad กันบ้างนะครับ iPad รุ่นแรกเนี่ยที่เขาคลอดออกมานะครับ ทาง Apple เนี่ยเขาออกมาอยู่ที่ 7.2 เมกะบิต per sec ความเร็วอยู่ที่ 7 เลยนะฮะ อัปโหลดเนี่ยอยู่ที่ 5.76 เมกะบิต per sec ครับ ส่วนทางด้านของ iPad 2 เนี่ยที่คลอดตามออกมาก็คือมีอัตราดาวน์โหลดสูงสุดอยู่ที่ 14 เมกนะครับ อัปโหลดอยู่ที่ 5.76 เมก ส่วน iPad Generation ต่อไปเป็น iPad 3 Gen นะใครถืออยู่ในมือลองดูนะครับว่าได้ตามนี้หรือเปล่า สูงสุดนะครับ ดาวน์โหลดไปอยู่ที่ 42 เมก อัปโหลดอยู่ที่ 5.76 เมก ส่วน iPad 4 เป็น Gen ที่คลอดตามหลังออกมา ดาวน์โหลดอยู่ที่ 42 นะครับ อัปโหลดอยู่ที่ 5.7 เมกทันทีนี้ iPad mini เช่นเดียวกัน หลังตั้งแต่ iPad 3 จนถึง iPad mini เนี่ย ใครที่ถือเจ้า iPad อยู่ในมือเนี่ยลองตรวจสอบดูสิครับว่าดาวน์โหลดได้ถึง 42 เมกะบิตไหม อัปโหลดได้ถึง 5.7 เมกะบิตไหมนี่ก็คือคุณภาพสูงสุดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับอะไรเครือข่ายที่เราใช้ด้วยรวมทั้งจุดที่เราใช้ว่าพื้นที่ของสัญญาณนั้นครอบคลุมที่เราใช้หรือเปล่าอย่างเช่นคุณลองเปิดไปใน YouTube เนี่ยดาวน์โหลดวิดีโอง่ายๆเลยเนี่ยครับถ้าคุณเห็นว่าเจ้าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตอบสนองได้แบบนี้สงสัยคงต้องย้ายค่ายแล้วแหละครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่าการย้ายค่ายที่ออกมานั้นเนี่ยจะตอบสนองคุณได้หรือเปล่านะครับซึ่งต้องบอกว่าวิธีการเช็คเนี่ยก็ง่ายๆเลยก็คือใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Speed Test ไปดาวน์โหลดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Play หรือว่า App Store ซึ่งถามว่าทำไมผมนำข้อมูลของเจ้า Apple มาออกเพียงเจ้าเดียวก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าค่าย Apple เนี่ยฮะเป็นค่ายเดียวที่มีการจำกัดหรือว่ามีการ จำกัดความเร็วในการอัปโหลดดาวน์โหลดนะครับหากถ้าเป็นเจ้าอุปกรณ์อย่าง Google อย่าง Android นะฮะเป็นระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยเขาให้ไปเลยแบบไม่จำกัดเลยนะครับและผมก็มีโอกาสไปทดสอบด้วยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบในรายการกันสดๆนะครับแต่ว่าวันนี้คงต้องเริ่มที่ AIS ก่อนแล้วฝั่งของ TrueMove H แล้วก็ DTAC เนี่ยจะตามมาทีหลังเพราะว่าตอนนี้ผู้ให้บริการอย่างที่ทราบกันดีว่า AIS เป็นเจ้าแรกที่มีความพร้อมก่อนนะครับ ถัดมานะฮะวันนี้ผมมีโอกาสที่ไปใช้บริการเจ้า 3GS ที่แถวแถว BTS ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าจะไปทดสอบที่ไหนดีนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปทุกๆจุดนะครับแต่ว่าแนวเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือย่าน BTS ละแวกสุขุมวิทเป็นย่านเศรษฐกิจทีเดียวนะครับที่ต้องบอกว่าผู้บริหารแต่ละค่ายมือถือเนี่ยจะต้องมีโอกาสใช้ติดเจ้า cell site อุปกรณ์ที่แพร่กระจายสัญญาณให้รองรับกับผู้คนจำนวนมากๆที่มาใช้งานด้วยนะครับฉะนั้นเครือข่าย 3G เนี่ยจะถือว่าจะปล่อยความเร็ว 3G มาให้แค่ไหนแต่ว่าสรุปก็คือถ้าเครื่องเราเนี่ยรองรับได้แค่ 7.2 เมกอัปโหลดได้แค่ 384 กิโลบิตก็ ยังไงยังไงก็ไม่เกินข้อจำกัดของตัวเครื่องจุดนี้มีหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมเห็นความเร็วที่วัดกันได้นะครับคราวนี้ของ AIS เนี่ยหลังจากที่ลงทะเบียนขอใช้บริการคลื่น 2001 ของ AIS มาล่าสุดนะครับ AIS เนี่ยเขาก็ถือว่าพัฒนามาพอสมควรเลยถ้าหากเปรียบเทียบกันไปเมื่อบนคลื่นความถี่เก่าที่ AIS เขาใช้อยู่ที่ 900 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ผีเข้าผีออกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเท่าที่ดูหากใครที่เคยใช้เพราะว่าบริเวณที่เคยใช้งานเนี่ย AIS เขาต้องนำคลื่นส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้ในการทำอินเทอร์เน็ตหรือที่รู้จักกันว่า 3G เทียมๆเนี่ยแหละครับ 3G เทียมๆก็คืออะไร 3G เทียมๆเนี่ยก็เป็น ผู้ที่ใช้งานส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องใช้โทรเข้าโทรออกนั่นก็คือ 2G ที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็พอมายุคที่3เนี่ยหรือว่า 3G ตอนนี้ที่อยู่บนคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ จะอยู่ที่ การใช้งานแบบ Data หรือว่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ Voice ควบคู่กันไปด้วยนี่นะครับอย่างตามภาพเลยนี่ก็คือ 3G ก็จะเป็น Data แล้วก็ Voice คราวนี้ 4G ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้า 4G มันจะดีกว่าเจ้าตัว 3G ไหมนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่า 4G เนี่ยคุณต้องดูกำลังทรัพย์ของตัวเองด้วยนะครับว่ามีกำลังทรัพย์ที่จะไปจ่ายตังพอหรือเปล่าแล้วที่สำคัญการใช้งานคุณใช้งาน Data มากน้อยขนาดไหนหากคุณคิดว่าวันๆเนี่ยนะ อยากจะโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวหรือว่าติดต่อคุยงานก็อาจจะใช้ประเภทแบบ 2G อาจจะไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่จะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันดีแล้วก็หากใครที่ต้องการที่จะใช้เจ้าเครื่อง 3G แล้วก็ 4G หรือว่า 2G ไปด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าที่ผมเห็นเพจไหมที่ขึ้นออกมาเนี่ย 4G 3G 2G แน่นอนว่ากลไกของอุปกรณ์มือถือเนี่ยในอนาคตเท่าที่ผมมีโอกาสพูดคุยกับ กูรูทางด้านโทรคมนาคมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์โทรศัพท์หรือว่าผู้ให้บริการมือถือแน่นอนครับว่ายอดของคนใช้งานโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีมากขึ้นเยอะๆไปมากกว่าเดิมนะครับและนี่ก็คือการ up speed ของ 3G 4G 2G นะครับอย่างที่ผมไปทดลองตาม BTS เนี่ยผมมีโอกาสเข้าไปทดลองก็ผลปรากฏว่าที่ออกมานะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับบนคลื่นความถี่ใหม่ของ AIS นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบในรายการให้ดูเลยแล้วกันว่าวันนี้เนี่ย ในห้องส่งของเราเนี่ยถ้าเป็นของ AIS เนี่ยคุณภาพหลังจากที่อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วจะมีคุณภาพยังไงซึ่งแต่เดี๋ยวก่อนนะครับว่าที่ผมไปมาเนี่ยหากเฉลี่ยแล้วจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในข้อมูลทางโทรศัพท์หากคุณผู้ชมมีโอกาสเดินทางไปตามละแวก BTS นะครับคุณก็ลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาติดตั้งแอป Speed Test พอติดเสร็จปุ๊บคุณก็ กด Test Speed ตรงที่จุดที่คุณอยู่หลังจากนั้นพอกดเข้าไปปุ๊บ จะเห็นมิเตอร์ขึ้นมาแบบเกวัดบนอะไรนะบนหน้าปัดรถยนต์เลยฮะขึ้นมาว่าความเร็วเนี่ยจะสูงสุดเท่าไหร่สุดท้ายเขาจะมีการอัปโหลดดาวน์โหลดแล้วก็เฉลี่ยข้อมูลทั้งหมดในเครื่องของคุณนะครับว่าที่เราอัปโหลดดาวน์โหลดไปทั้งหมดนี้จะอยู่ที่เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่เท่าไหร่1เมก2เมก3เมก4เมก5เมกเดี๋ยววันนี้มาทดสอบกันเลยนะครับที่ผม ถืออยู่ในมือนะครับก็คือโทรศัพท์ของ Samsung นะครับอย่างเมื่อกี้บอกไปผมว่าผมใช้ iPhone แต่ว่าตอนนี้ Samsung เป็น Galaxy S ด้วยนะครับเป็น Galaxy Mini นะฮะตัวนี้ผมติดตั้งแอป Speed Test ไปที่เรียบร้อยแล้วให้ทีมงานซูมเข้ามาหน่อย นะครับนี่คือแอป Speed Test ตอนนี้ยังไม่ได้มีการทดลองนะครับผมทดลองจากข้างนอกเนี่ยต้องบอกว่าสภาพอากาศก็มีส่วนเกี่ยวข้องการใช้งานแต่ละพื้นที่แล้วตอนนี้เนี่ย 3G ตัวนี้เป็น 3G บนคลื่นใหม่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์แน่นอนว่าการใช้งานนี้คนอาจจะยังใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวลองกด Speed Test ดูนี่ครับ เห็นไหมครับว่าพอเรากดปุ๊บ เข็มหรือว่าเข็มไมล์เนี่ยก็จะตีขึ้นมาพอตีขึ้นมานี่ก็คือยอดจะเห็นว่า 0 512K 1 เมก 3 เมก 5 เมกตอนนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมก 7.1 7.2 อันนี้คือตัวเลขความถี่แบบละเอียดนะครับ ลองดูให้ใกล้ จะอยู่ที่เท่าไหร่ต้องบอกว่าการ test speed นะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมลอง test ดูก่อนว่าหากคุณจะกลัวว่าเขาเอาเปรียบหรือเปล่าคุณจ่ายเงินตรงตามที่คุณภาพที่ให้มาด้วยไหมคุณก็ต้องลองเช็คด้วยกันวิธีเช็คเนี่ยควรจะเช็คด้วยกันทั้งหมด3ครั้ง3ครั้งที่ว่าเนี่ยครับครั้งแรกก็ต้องดูก่อนว่า ออกมาแล้วต้องดูก่อนว่ามีคนใช้งานมากน้อยขนาดไหนในตรงจุดที่เราอยู่นะครับแล้วก็เวลาการใช้งานด้วยตอนนี้ผม test ครั้งแรกเนี่ย มีสัญญาณ ping เห็นให้ด้วยครับคืออัตราการที่รับส่งข้อมูลว่าจะเร็วจะช้าขนาดไหนตอนนี้อยู่ที่ 7.2 เมกนี่คือดาวน์โหลดนะครับอัปโหลดอยู่ที่ 3.5 ขอโทษครับ355 กิโลบิต per sec ก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับในนี้แต่ว่าถ้าหากมีโอกาสก็ลอง test สักประมาณ 3 ครั้งตอนนี้ก่อนเข้ารายการผมก็ลอง test ดูผมอยู่ที่ตึกเนชั่นเนี่ยเนชั่นเขาก็ โอ้เห็นไหมครับ มีคุณภาพของการให้บริการ 3G ทุกเครือข่ายอยู่แล้วอย่างตอนนี้ถ้าใครที่ใช้ความถี่เก่าอย่างพนักงานเนชั่นเขาจะเห็นว่าคนที่ใช้ความถี่เก่าอาจจะอึดอัดกันเหลือเกิน cell site ติดตั้งกันไม่พอพอเป็นเครือข่ายใหม่หากคุณ อัปเกรดมาแล้วแล้วลองมาใช้งานดูสิครับว่าจะได้ไหมตอนนี้ครับ ผม test ครั้งที่ 2 ปรากฏว่าขึ้นมาถึง 10 เมก นี่คืออัตราดาวน์โหลดนะครับมากถึง 10 เมกเดี๋ยวลองมาดูอัปโหลดว่าขนาดไหน โอ้โหเยอะกันเลยทีเดียว มาแล้วครับ200 กว่า K 200 กว่า K ก็ถือว่าคุณภาพก็ใช้ได้นะครับในการอัปโหลดเหมือนอย่างเช่นเวลาเราปล่อยข้อมูลออกไปในเว็บไซต์ใช่ไหมหรือการอัพ Facebook Instagram YouTube เนี่ยครับจะอัพคลิปทั้งทีเวลาผมส่งข่าวให้ทางเนชั่นเองผมก็ใช้วิธีการอัพแบบนี้แล้วอัตราในการอัพไฟล์วิดีโอขึ้นมาให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันก็จะต้องคิดอยู่ในแพ็กเกจนั้นๆด้วยนี่แหละครับนี่ครั้งที่2ได้ถึง 10 เมกโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาเลยนี่ก็เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ2ส่วนของ AIS นะฮะแล้วก็ต่อมาเนี่ยผมจะมีโอกาสข้างหน้าประมาณสักสัปดาห์หน้าอาจจะนำแพ็กเกจของ DTAC แล้วก็ของ True มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเพราะว่าอย่างที่รู้ไปว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่การเปิดให้บริการคร่าวๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ในอีกปีขออภัยประมาณสักสัปดาห์หน้าความพร้อมต่างๆก็น่าจะครอบคลุมแล้ววันนี้ผมเล่าเรื่องราวหนึ่งก่อนแล้วกันตอนที่ได้มีโอกาสไปงานของ True Move นะครับเขายืนยันว่า 4G LTE เนี่ยมาเป็นจุดขายของการให้บริการในเครือข่าย 3G ด้วยก็หมายความว่าทาง True Move H เนี่ยเขานำ 3G บนย่านความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาใช้ 4G มาเป็นตัว ขับเคลื่อนในการให้บริการ 4G 4G เนี่ยมันมีความเร็วมากน้อยขนาดไหนโอ้โหถ้าเห็น 3G เอาเป็นว่าใช้ 3G ก่อนละกันเพราะ 4G ที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไป ตรวจข้อมูลก่อนว่าจะได้ข้อมูลที่ คุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่าอย่างราคา LTE ของ 4G เนี่ยจะมี สูงมากกว่าไหม เดี๋ยวผมจะลองใช้ถ้า ไม่ใช่สิต้องบอกว่าใครเนี่ยที่อยากใช้เจ้า 4G LTE เนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับซึ่งทาง TrueMove H เมื่อเช้านี้นะครับ มาทำความรู้จักกันหน่อยนี่คือก็ผู้บริหารของทาง True นะครับแถมมีกสทช.ไปด้วยโอ้โหเป็นเหมือนการการันตีเลยก็ว่าได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว AIS ก็ไปครับทางกสทช.วันนี้ True ก็ไปคาดว่าพรุ่งนี้ที่จามจุรีสแควร์ก็น่าจะคึกคักแบบนี้ไม่แพ้กันเลยแหละครับ LTE 4G หลายคนก็ถามมาว่าแล้วทำไมจะต้องเป็น LTE ล่ะ LTE มันก็คือ Long Term Evolution แหมชื่อนี้นะครับถ้า ฟังแล้วก็อาจจะดูว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแบบระยะยาวนะถ้าแปลตรงตัวถูกนะครับก็เป็นขีดความสามารถในการรับส่งข้อมูลให้เร็วขึ้นที่จะรองรับการใช้งานที่สูงขึ้นอธิบายง่ายๆก็คือว่าการรัน 4G เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง มีอุปกรณ์ที่รองรับและอุปกรณ์ไหนล่ะที่รองรับเจ้า 4G LTE มันก็คือเจ้า iPhone 5 ซึ่งตอนนี้ iPhone 5 เนี่ยครับเขานำมาเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องรอดูก่อนว่าแพ็กเกจแล้วก็ซิมการ์ดที่ออกมารองรับนั้นเนี่ย จะมีหลายคลื่นความถี่หรือเปล่านอกจากนี้นะครับก็ยังมีเครื่องศูนย์เครื่องหิ้วเครื่องนอกซึ่งมีความแตกต่างกันเหลือเกินนะครับซึ่งการรองรับ 4G ก็จะไม่เหมือนกับ 3G ที่ว่านำเครื่องหรืออุปกรณ์ใดๆเนี่ยที่จะออกมารองรับ 3G คลื่นความถี่เดียวกับผู้ให้บริการก็สามารถใช้งานได้เลยอ้ออีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าใครที่อัปเกรดเจ้า 3G มาแล้วเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขที่บอกว่า 5203 เนี่ยผมถามมาทางกสทช.เช็คมาก่อนเข้ารายการเนี่ยปรากฏว่าทางกสทช.เขาบอกว่าจะจัดการในส่วนนี้ยังไงในเมื่อยังเป็นโค้ดอยู่เลยก็อย่างนี้ผู้บริโภคก็ไม่รู้สิว่าโค้ดเนี่ยมันคือค่ายไหนอะไรยังไงแต่ไม่ต้องแปลกใจครับเดี๋ยวรอทาง ITU ก็คือหน่วยงานที่ดูแลทางด้านโทรคมนาคมระหว่างประเทศเนี่ยเขาจะให้โค้ดหนึ่งมาเพราะฉะนั้นคนที่ใช้โทรศัพท์ของ AIS เนี่ยฮะหรือว่าเป็นบริษัทลูกที่เขาเช่าอยู่ก็คือ AWN จะขึ้นเป็นโลโก้แทนคำว่า AIS นะฮะส่วนของ TrueMove เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเป็นโค้ดรหัสเหมือนกันและพอ ITU ประกาศให้มาปุ๊บเขาก็จะขึ้นเป็นReal Future รวมทั้ง DTAC ก็เป็น DTAC Network ด้วยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Biz Connect เปิดหน้าจอในวันนี้แล้วกันเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อว่าจะเป็นเรื่อง 3G ต่อหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทั้งหมดในแวดวง IT นะครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันพุธกับช่วงเปิดหน้าจอกับผมวุฒินันท์นาฮิมวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ